ประมาณ 10 วันตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้คาดการณ์นะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเมียนมานั้นจะมาประชิดชายแดนไทยภายใน 2 สัปดาห์ค่ะตอนนี้ชาวบ้านตามชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่างก็กังวลกับการระบาดนะคะว่าจะกระจายเข้าสู่ประเทศไทยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ยังพบปัญหาชาวเมียนมาลักลอบข้ามพรมแดนทางช่องทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ
ทันทีที่ชาวเมียนมาคนนี้ลักลอบเข้าประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก็ถูกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านริมเมยและตำรวจจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346เข้าจับกุมทันที นี่คือหนึ่งในมาตรการป้องกันการลักลอบข้ามแดนและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ชาวเมียนมาคนนี้ยอมรับสารภาพว่าเขาเข้าประเทศไทยโดยการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยตรงจุดที่ตื้นเขินเพื่อเข้ามาเก็บขยะหาของเก่าไปขายหารายได้ประทังชีวิต แม้จะรู้ว่ามีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดแต่หากไม่ลักลอบข้ามมาก็ไม่สามารถหาเงินประทังชีวิตได้
คนไทยของกินก็ คนไทยมาให้
อืม
เก็บมาได้เยอะ
เก็บขยะได้เยอะ
ครับ
จะมีค่า แล้วเรา กลัวไหมกลัวโรคไหมรู้จักไหมโควิด19ฮะรู้จักไหมโควิด-19อ่ะ
กลัว รู้จัก
กลัวไหมครับ
กลัวครับ
แล้วก็ข้ามไปข้ามมาอยู่ คือถ้าอย่างอยู่ฝั่งนู้นน่ะเก็บขยะไม่ได้หรอหรือว่าไง
มันเก็บได้มันได้หน่อย ของกินก็ไม่ได้ทางนู้นน่ะไม่มีคนให้
ชาวบ้านที่อยู่ตามริมแม่น้ำเมยยอมรับว่ารู้สึกกังวลหากมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ประชิดชายแดนซึ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงโดยเฉพาะการค้าขายในพื้นที่เนื่องจากปัจจุบันก็แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยว การเฝ้าระวังและการป้องกันการลักลอบข้ามแดนตามช่องทางธรรมชาติจึงเป็นแนวทางที่จะป้องกันการแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทย
ไหมครับเรา
กังวลค่ะช่วงนี้กังวลมากเราถึงได้ออกเข้มเลยค่ะทั้งตอนเช้าตอนเย็นตลอดถึงกลางคืนนะคะ
ครับแล้วเราวางมาตรการยังไงบ้างครับช่วงนี้ที่มันสมมติมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เราก็ต้อง อย่างเงี้ยตรวจเข้มอย่างเงี้ยค่ะเราต้องดูแลตามแนวชายแดนเนาะว่าไม่ให้เข้ามาไม่ให้ใครเล็ดลอดเข้ามาได้เลยอะค่ะ
สำหรับพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมามีความยาวกว่า 500 กิโลเมตร ในพื้นที่ 5 อำเภอ มีช่องทางธรรมชาติจำนวนมาก และมีเพียงแม่น้ำเมยที่กั้นพรมแดน 2 ประเทศเท่านั้น ทำให้ปัญหาการลักลอบข้ามแดนยากต่อการควบคุม ขณะที่การตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดตาก โดยรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานกว่า 2,600 คนไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 วสันต์ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน